ครับก็จะมาไกด์การใช้ในส่วนของตัว Vimeo นะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการอัปโหลดไฟล์นะครับ ก็เดี๋ยวเราเลือกที่ปุ่มอัปโหลดเลยนะครับ แล้วก็เลือกของไฟล์ของเรานะครับตัวอย่างเช่น อันนี้ผมจะเอาในส่วนของวิดีโอเข้ามานะครับ ก็สามารถเลือกตัวไฟล์วิดีโอได้เลยนะครับ หลังจากที่เราอัพเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะเห็นตัวขึ้นอัปโหลดแล้วก็ Optimize ครับ อันนี้ก็ รอให้ตัวนี้ทำงานเสร็จก่อนนะครับ ในส่วนนี้ นี่ครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากที่อัพเสร็จแล้ว ก็จะมี ยู ไอ ประมาณนี้ครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการตัว แชร์แบบโค้ดนะครับ ก็จะเข้ามาที่ embed แล้วก็ ติ๊กในส่วนของวิดีโอแล้วก็เลือกในส่วนของ all นะครับ แล้วก็กด เราจะได้โค้ดมานะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับ ก็เป็นแบบ Fixed เราสามารถปรับขนาด เองได้หรือตัว Responsive ที่แบบ Auto นะครับ อันนี้ก็ก๊อปโค้ดมาให้ดูนะครับ ก็สามารถ Copy ได้เลย วิธีใช้นะครับ ก็เอามาวางไว้ที่ในส่วนของ ไฟล์ที่เราจะใช้นะครับ อันนี้จะลองบน local ลอกโค้ดให้ดูนะครับ ก็จะได้โค้ดมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนหน้าเขาใช้ก็เดี๋ยวลองดูเลยนะครับ อันนี้ก็คือ หน้าที่เราได้จากวิดีโอเมื่อกี้นะครับ ก็สามารถกดเล่นได้นะครับ ในส่วนนี้ วิดีโอก็จะเล่น ก็ขอจบการอัปโหลดไฟล์แล้วก็ตัวเอาโค้ดมาแปะในส่วนของเว็บที่เราต้องการนะครับ